สบายดี สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องตุ๊กสาวลาวชำเหนือ Channel เด้อทุกคนเด้อ มื้อนี้น้องตุ๊กมาหนอง มาขุดดินซ่วยพ่อ แล้วก็มาต้มข้าวหมูเนาะทุกคน กำลังต้มเลยเนาะ นี่เนาะ เอาหมากอันนี้ต้มหื้อหมูกิน หมากซู คนก็กิน หมูก็กินเนาะ ส่วนอันนี้คือเป็นหมากแก่เนาะทุกคน หมากแก่ละมาต้มหื้อหมู ส่วนหมากอ่อนๆ หั้นน้องตุ๊กเก็บขายเนาะทุกคน เก็บขาย น้องตุ๊กเฮ็ดถุงหนึ่ง 5,000 ก็มีหลายอยู่ แต่ว่าน้องตุ๊กอัน ช่วงนี้มันบ่มีหน่วยอ่อนเนาะ ก็เลยเก็บแต่หน่วยแก่มันมาหื้อหมูเนาะ เพราะว่าหมากซูนี่มันจะเป็น ถ้ามันเป็น มันจะเป็นหลายๆ เนาะทุกคนเนาะ หื้อพี่หื้อน้องก็หลายแล้ว แต่เอาไปขายก็ค่อนข้างที่จะหลายแล้วเนาะทุกคน อันนี้ก็เก็บอยู่อันหนองนี่เนาะ มาต้มหื้อหมู ส่วนอันที่อยู่เฮือนหั้นก็เก็บมาหื้อหมูคือกัน แต่ว่าอันอยู่เฮือนหั้นช่วงนี้บ่มีเนาะ เพราะว่าน้องตุ๊กเอาลงเมิดมื้อนั้น <laughs> อันอยู่หลังบ้าน อยู่หลังเฮือนน้องตุ๊กหั้นนะ อยู่อันทางเฮือนครัวหั้นนะ เป็นหน่วยแบบนี้ก็ได้ เป็นหลายๆ เนาะ มื้อนั้นก็มีลุง แล้วก็มีอันคนแถวเฮือนหั้น เขาก็มาเอาเนาะ น้องตุ๊กเอาลงมาเนาะ แม่ปีนขึ้นไปเลย น้องตุ๊กบ่ได้ถ่ายคลิปเนาะ แต่น่าจะมีอยู่อันที่เก็บผักหลังบ้าน เก็บผักอ้อมเฮือนมากินหั้นนะ น้องตุ๊กเอาลงมาอยู่เนาะ อันนี้คือหมากซู หมากซูเวอร์ เดี๋ยวน้องตุ๊กจะซอยแล้วจะเจอหม้อต้มเนาะ โตหมูนี่กินดีสุดเนาะทุกคน อันนี้นะ มันเป็นแบบรสชาติมันหวานนะ คนเฮาต้มกินก็ยังแซ่บเนาะทุกคนเนาะ หมูก็ฮู้ว่าแซ่บแน่นอน นี่ ต้ม กำลังต้มน้ำเลยเนาะ นี่เนาะ แล้วก็หมากซู หมากซูเยอะอยู่นะ ก็เยอะอยู่นะ ต้มหื้อหมูกิน เดี๋ยวเรามาซอยกันเลยทุกคน มื้อนี้น้องตุ๊กลืมเอาขาตั้งกล้องมาเนาะ ซอยเข้าไปค่ะ ช่วงนี้รู้สึกแบบว่าติดคำไทย ภาษาไทย มันจะมีย่างเนาะทุกคน ย่างติดมือแล้วบ่อยากออก แต่ว่าต้มมาแล้วมันบ่มี ตอนดิบๆนะมี นี่อันนี้เอาก้าวสามารถเอาไปปลูกเมอได้เนาะนี่ ตัวหมูก็กำลังห่องเลยเหรอยังบ่ได้เกลือ <laughs> ยังบ่ได้เกลือทุกคน นี่มีหน่วยอ่อนเด้หน่วยอ่อนมันเป็นแบบนี้ หน่วยนี้แห้งเยอะนะนี่ เยอะมากมาก มันก็มีแมงนี่เลย เป็นแมง อันนี้เฮาเอาไปขั่วหรือว่าไปแกงกิน ต้มกินกับแจ่วแซ่บ สุนไพรเซอต้มต่อไปนะทุกคน ขนดินเนาะ อันนั้นคืออีพ่อเฮ็ดอันบ่อนไว้เฟือง แล้วก็เฮ็ดเฮือนให้งัวอยู่เนาะทุกคน แบบว่าช่วงนี้มันหนาว ยามมันฝนตกมามันสิบ่มีบ่อนอยู่ บ่มีฮ่มอยู่เนาะทุกคน ก็เลยขุด แบบมันแคบแด่ แล้วก็มันเป็นตะลิ่งชัน ก็เลยสิขุดมันลงมาเนาะทุกคน ให้มันเพียงๆ เดี๋ยวให้เบิ่งบรรยากาศของวันนี้ นี่ หนาวเหมือนเดิมนะทุกคน <laughs> บ่มีแดดเหมือนเดิม มื้อนี้บ่ได้ตากข้าวเนาะ เพราะว่ามีแดด ถ้าน้ำหมอกถึกมันแฮงสิเปียกกว่าเก่าอีกเนาะ ก็เลยอยู่ทางนี้จ้า เดี๋ยวเฮาไปยืมเหล็กโซกกันเนาะ อีแม่บอกเมื่อกี้ ย่างไปก่อนจ้า ย่างลงไปเฮือนนั้นจ้า ติดคำว่าจ้ามากเลยทุกคน ติดภาษาไทย อันเด้อ แม่นผู้เด้อว่าอาญาทานน่ะ มื้อนี้นุ่งเสื้อสองผืนแสดงว่ามื้อนี้บ่หนาวเด้อ แต่ก็หนาวเนาะน้องตุ๊กนุ่งมาสามผืน แต่ว่าน้องตุ๊กแกะไว้ผืนนึงเพราะว่าเฮาจะเฮ็ดเวียกแล้วแบบมันจะ <laughs> ฮ้อนฮ้อนเนาะแบบ นุ่งเครื่องหลายมันก็อันนี้อันเนี้ย อันนี้อันเนี้ยแล้วก็เฮ็ดเวียกแล้วมันก็คือแบบ หนักกะโตก่อนเหรอ นักกะโตที่นุ่งเครื่องหลายก็เหรอก็เลยว่าแกะไปสักผืนนึงนุ่งสองผืนพอ ทุกคนคันไดลอยฟ้า ห่างลงไปจ้ะ เดี๋ยวจะมีหวยน้ำ สั่นอยู่เด้อนี่ เอ็มยืมแด้ อยู่ที่เด้ออยู่ที่เด้ออู้เอ็มสวนผักเอ็มงามๆอ่ะ อยู่ฝุ่นเอ็มก็ยังเฮ็ดอยู่ อุตมาหน่อยเด้ สีดำ เอากระเดิมมาเอ็ม โอ้งามๆอ่ะ
เขาเปลี่ยนเอาซะตัวนี้
มีสองตัว
เขาลักเปลี่ยนสองตัว
ไปกระเดิมตัวหนึ่งเหรอ ตัวนั้นสีเด้อ
ตัวนั้นสีน้ำตาล
งามงาม
ตัวเขาลักเปลี่ยนเอาตัวโตตัวตุ้ยสิ ที่มันยวดนมนะว่า
ตุยๆอะเนาะ ย่างขึ้นคันไดลอยฝ่ามือ <laughs> เอ็มคันไดลอยฝ่า <laughs> เออ เนาะ โอ้บรรยากาศดีมากมาก สุดยอด ขึ้นคันไดก็เมื่อยละทุกคน ขึ้นคันไดมาก็เมื่อยละ แม่จะเฮ็ดเด้ออันนั้นเฮ็ดสวนเหรอ คำว่าเฮ็ดแตะคือเอ็มคำจะเฮ็ดสวนอีนั่นนี่
ได้เฮ็ดแตะเสื้อขันเอาสวนกัน
เออ เฮ็ดสวนก็ดีอยู่ ไม่เห็นไม่เห็น เอาเสมาเส
ติดแล้วเนียนอยู่ของกู
ย้อนฟ้าไปอยู่เตียง ไปเท่ามันนะ
ว่ากล้วยว่าปึกอันตะกรึง
ให้หมูอ่ะสุกเบิ้งมันมาเอามา
โอ้เลย อุ้ย ลงวัง
แม่ไปเอาหรอแม่ก็เลยเขาบอกรู้อ่ะเขาอัดกระเจงเขาได้น้องเผื่อน้องเอาเด็ก น้องเอาเด็กนี่ มันจะคนนึง มันเต้ คือเอาหนึ่งอีก ไปกันไม่ทางเนี่ย
เอาบ้าง มา บ้าง
มีลูกที่คนกับมีผัวสักคน ถ้ามีมีนำก็เกิดเกิดนำ
มานี่ก็จะเจอกันเหรอ มันมาอ้อมมาเลย
ทุกคนแม่พุดดังไฟ จูด
เออหน้านั่น
น้ำมันหวนแม่ <laughs> ลุกไว
น้ำมันบ่หวดก็ลูกมัน
ลุกไวอ่ะ ทางนี้ก็ขนต่อ ขุดดินต่อ ได้ไล่แล้วเลยทุกคน หนาวเหรอให้เดี๋ยวนั่งไฟ
ใส่จูดจูดตะถากก็
จุดตะถากมีสมอง
นี่
คนเศร้าเมื่อยเนาะเศร้าเมื่อยกินข้าวขุดดินเมื่อยแล้ว ก็เลยเอาสิมาเบิ่งอีแม่ อันเอาตัวเป็ดอยู่หนองเทิงน้องอันข้าเจ้าอยู่เทิงนี่เนาะทุกคน เดี๋ยวมาดูกันเลย อันนี้คือน้องข้าเจ้า น้องเขา อยู่กระเด้อ ตัวเป็ดอยู่กลางน้ำค่ะยักลัดแดดบันเดอ
ลูกอัน ลูกที่ด้านเนยแม่จะเล่นมันจะเป็นรัดมันมานี่มันเป็นนี้นี่
เออ
มันเป็นที่นี้ล่ะ
ลุงยินนี่เท่า น้ำเสือๆเนาะน้องเขา
น้ำซื้อให้เขาน้ำบุญโล นี่ ลูกยื้อแจนั่นเลย
เออปลูกผักกาดเอเนาะ ปลูกผักสวนครัว โอ้โหน้อง เนี่ยทุกคน เราก็ต้มปะไว้นี่เนาะ เราก็ไปเฮ็ดเบียกมา ต้มอุ้มไว้นี่เนาะ แล้วก็น้องตุ๊กก็ไปขุดดิน ไปเอาตัวเป็ดอยู่น้องเขาเจ้ามา แล้วก็ มาสนไผ่เสื้ออันนี้แต่ว่าน้องตุ๊กจีออกมาเฮือนก่อนเนาะแล้วก็สิปะคือพอไผ่ ปะคือพอไผ่เบิ่งแล้วก็พอไผ่เกลือเนาะ ปะคือพอไผ่เบิ่งแล้วก็ปะคือพอไผ่ต้มต่อแล้วน้องตุ๊กกับแม่พุดสิออกเมื่อเฮือนก่อนเพราะว่ามื้อนี้ มีงานอยู่เฮือนนั้น อยู่แถวหวานหั่นน่ะเนาะทุกคนเราจะไปส่งแม่พุด อยู่นั่นล่ะกะน้องตุ๊กก็สิมื้อเฮือนล้างถ้วยล้างบวงเดี๋ยวมื้ออื่นจะมาอีกเนาะทุกคนเนาะเดี๋ยวส่วนคลิปนี้น้องตุ๊กกะสิลาทุกคนไปก่อนฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องตุ๊กเฮ็ดคลิปต่อไปเรื่อยๆบ๊ายบาย